Show you off in Lambos out on Collins. I be.
มาก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเจมส์โซไนท์กับเกมที่มีชื่อว่า Detective Jackie Mystic Case กันในตอนที่ ยี่สิบสอง แล้วนะครับไปต่อกันเลย ในตอนที่ ยี่สิบสอง นี้ครับ เราก็มาอยู่กันในด่านที่ สี่สิบสาม นะครับ ก็ยังอยู่ที่รอบของ เจ เจ เหมือนเดิมนะครับ ไป รอบของ เจ เจ วันที่ ห้า อ่า เวลาบั๊กอีกแล้ว เรามาดูล็อกขั้น เรามาดูล็อกขั้นช่างก่อนดีกว่า ต่อวงกลมมีตาช่างอยู่รอบๆ บางทีอาจจะเกี่ยวข้องกับแหวนที่เราเจอก็ได้ แหวนต้องเป็นคนที่สามารถทำให้ตาช่างสมดุลได้ในเรื่องของเธอ มันอาจจะลงล็อกพอดี ลองดูเลย เอาล่ะ จะลองแล้วนะ เฮ้ แจ็คกี้ คุณไม่เป็นไรนะ ฉันไม่เป็นไร มีอะไรคุยกับผมได้นะ คุณเพิ่งรู้ไม่กี่วันก่อนว่าลูกสาวของคุณยังมีชีวิตอยู่ตอนนี้ มันน่าอัศจรรย์และน่ากลัว แต่น่าอัศจรรย์มากกว่า ฉันเพิ่งรู้ว่าเธอยังมีชีวิต และตอนนี้ฉันอาจจะสูญเสียเธอไป มัน เรากลับไปทำงานต่อดีกว่า ผมรู้ว่ามันทำใจลำบากแจ็คกี้ ทั้งความกังวล ทั้งความหวังความกังวล คุณคงรู้สึกสับสนไปหมด คุณต้องได้เจอเธอนะแจ็คกี้ แต่อย่าลืม มันสิบสามปีมาแล้ว เธออาจไม่เป็นเหมือนเดิมที่คุณเคยรู้จัก คุณเองก็ไม่ใช่คนเดิม ไมเคิลเองก็เช่นกัน คนเราเปลี่ยนกันได้นะแจ็คกี้ คุณต้องเตรียมใจกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น บางครั้งทางเดียวอาจจะมีอนาคตคือปล่อยวางอดีต ฉันไม่รู้ก่อนเลยว่า ฉันไม่รู้ก่อนเลยนะว่าคุณจะมาพูดเฉียบคมขนาดนี้ จะว่าไปเรื่องไมเคิล เขากำลังมา ฉันบอกเขาว่าฉันมีหลักฐาน เอาละพอก่อนเรามาเปิดหนังสือเล่มนี้กัน มาครับ ก็เข้าสู่ในส่วนเกมเพลย์เหมือนเดิมนะครับ ไป เปิดล็อกขั้นช่างด้วยแหวน มาเปิดล็อกกัน แหวนเข้าพอดี มันน่าจะได้ผล มันหมุนแล้ว มาดูกันซิว่าข้างในมีอะไร นะครับ ก็เหลืออีกหนึ่งขั้นนะครับ ฟังที่คุณนายโจรพูด มา คุณนายโจรพูดอะไร เพื่อนบ้านของฉัน อบ เพื่อนบ้านของฉันคุยกับตัวเอง นายโจรพูดอะไร นี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว อืม มาแล้วแมวน้อย แกนี่มาซนจริงๆ เธอควรตั้งชื่อแมวเธอว่าเมดูซ่า ก็จบไปอีกหนึ่ง ตอนนะครับ ในด่านที่ สี่สิบสาม ไปต่อกันเลย ส่วนนี้เกี่ยวกับคำสาปของเธอ ชีวิตหลังต้องคำสาปกลายเป็นบทลงโทษกับความผิดที่เธอไม่ได้ก่อ แตะไป เทซี่กำลังไปที่ผับ ฉันเป็นห่วงเธอ เรารีบๆจัดการให้เสร็จก่อนดีกว่า เหลืออีกหนึ่งอัน เราต้องค่อยๆคิดใจเย็น แล้วระวังไม่ให้มองข้ามอะไรไป จาร์ลอตอาจจะตามล่าไอชาอยู่ตอนนี้ก็ได้ ฉันน่าจะตามเทซี่ไป จาร์ลอต คุณหมายถึงจาร์ลอตบรรณารักษ์น่ะเหรอ ใช่ ฉันยังไม่อยากคุยเรื่องนั้นตอนนี้ แต่ จาร์ลอตเป็นคนที่ฆ่าโคอี้ แล้วไอชากำลังหลบหนีด้วยเหตุผลบางอย่าง โอฟิศสั่งให้เขาจับตัวเธอเป็นๆ แต่ แต่จาร์ลอตอายุเจ็ดสิบปีนะ เขาดูเป็นคนนิสัยดีมาก ใช่ๆ ฉันรู้ คิดไม่ถึงเช่นกัน นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ ในด่านที่ สี่สิบสาม ไปต่อกันเลยในด่านที่ สี่สิบสี่ ก็ยังอยู่ที่ล็อกของ เจ เจ เหมือนเดิมนะครับ ไป ล็อกของ เจ เจ วันที่ ห้า หนึ่งนาฬิกาสามสิบสองนาที ผมเปิดล็อกสุดท้ายไม่ได้สักที ฉันอาจรู้วิธีเปิดล็อก ยังไง มันหมายถึงดอกเดซี่ ดอกไม้แห่งความบริสุทธิ์ ล็อกอื่นเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของเมดูซ่า อาธีน่าลงโทษเมดูซ่าที่อยู่ในวิหารกับโพไซดอนตอนที่ซื้อตัวเธอไป สิ่งที่เกิดขึ้นในวิหารแห่งนี้คือเมดูซ่าสูญเสียความบริสุทธิ์ของเธอ บางทีฉันอาจจะลองใช้เลือดของฉันเองไม่กี่หยดน่าจะพอ เรื่องราวได้ตกทอดมาสู่เธอมันอาจจะเกี่ยวข้องกับสายเลือด มาครับ ก็เป็นในเรื่องส่วนเกมเพลย์เหมือนเดิมนะครับ ไปเปิดล็อกดอกเดซี่ด้วยเลือด มา ฉันจะใช้เศษกระดาษปาดนิ้วตัวเอง โอ้โห โอ้ แหลมเหมือนเดิม เลือดจะไหลลงบนดอกเดซี่ ลากไป เป็นไง เปิดได้ไหม ได้ผล ดูเหมือนจะเปิดได้แล้วนะครับดมกลิ่นหนังสือเก่า มาดมกลิ่นกันหน่อย น่าจะเป็นอันนี้ไหม อ้าว ถูกด้วย กลิ่นต้นไม้ หนังสือมีกลิ่นฉุนของโอลิฟ ทำจากไม้โอลิฟ และใช้ในวิหารกรีก กลิ่นน้ำมันมีผลทางอารมณ์เคลิ้มสุด มีสมาธิกับความคิดของคุณ มายืนคิดอีกแล้ว ฉันต้องรวบรวมความคิด ทุกอย่างเกิดขึ้นด้วยการวางแผนสำหรับของเมดูซ่า มันจะได้ผลเฉพาะกับผู้หญิง ก็จบไปอีกหนึ่งด่านนะครับ ในด่านที่สี่สิบสี่ รับของ เจ เจ ป่ะ ต่อกันเลย นี่เป็นส่วนแรกของเรื่องราว แล้วนี่คืออะไร มันดูเหมือนแผนที่ลงวันที่ ลงวันที่ หนึ่งแปดสี่สาม เหมือนกับในห้องสมุด แต่ฉันไม่เห็นอะไรที่ชัดเจน มีแผนที่เล็กๆอยู่ สิบสอง แผนที่นี้ สิบสอง แผนที่นี้ เบาะแสใหม่ แผนที่ของหนังสือสิ้นชีพ แล้วดูสิ อะไรอะ ขนนกทองคำ มันมีรูปทรงเหมือนกุญแจ บางทีคุณควรอ่านเรื่องราวนะ มันอาจสำคัญ เบาะแสใหม่ ขนนกทองคำ เมดูซ่าเขียนเรื่องราวในวัยเด็กของเธอ ส่วนนี้เล่าตอนที่เธอไปเจอกับสีขาวในหมู่บ้านของเธอ เธอจำโพไซดอนได้ตอนเธอมาถึงวิหารของอาธีน่าสะกดรอยตามเขาเข้าไป เรารู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นต่อเขาฉวยโอกาสกับเธอนี่คือจุดเริ่มต้นของคำสาปของเธอ แน่นอนว่าเธอต้องการให้เรารู้ความจริงที่เกิดขึ้น เราหมายถึง ของเธอฉันคิดว่าฉันเป็นคนเปิดหนังสือเล่มนี้ได้เพราะฉันเป็นผู้หญิง และฉันเป็นของเธอ นี่คือมรดกของเธอ มาครับ เราก็ผ่านไปอีกหนึ่งด่านนะครับ ในด่านที่สี่สิบสี่ มาสำหรับ Detective Jackie Mystic Case ในตอนที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ย ผมก็ขอจบไว้ในด่านที่ สี่สิบสี่ ก่อนนะครับ ถ้าเกิดใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วเอาไว้พบกันใหม่ในตอนหน้า สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ